ลิลลี่ภัณฑิลาแจงหลังเจอแซะทำคอนเทนต์ร้องไห้ขณะเครื่องบินตกหลุมอากาศ ชี้แพนิคไม่ใช่ความกลัวธรรมดาทำเอาหลายคนถึงกับตกใจครับไม่ได้ดูคลิปของลิลลี่ภัณฑิลาแฟนสาวของชินชินวุฒิที่เธอร้องไห้จนขาดสติครับหลังจากที่เครื่องบินนั้นตกหลุมอากาศ ซึ่งเมื่อได้ดูคลิปเนี่ยหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเธอกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันครับได้มีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้าไปคอมเมนต์แซะเธอทำนองที่ว่าโอ้โหชีวิตติดคอนเทนต์ขนาดนี้เลยเหรอมันต้องทำคอนเทนต์ทุกช็อตเลยใช่ไหมขนาดกลัวยังถ่ายวิดีโอ บางคนก็บอกว่าผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยไม่เห็นจะกลัวเวอร์วังแบบนี้เลย บางคนก็แซะแรงว่าวงการบันเทิงอะเนาะพร้อมกับวงเล็บว่าเสียงปามี่ เมื่อเจอแซะแรงแบบนี้ทำให้ล่าสุดลิลลี่ภัณฑิลาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ชี้แจงในเรื่องนี้แล้วครับโดยลิลลี่บอกว่าสำหรับความเห็นนี้มองว่าเป็นการทำคอนเทนต์หรือเปล่า แล้วถ่ายคลิปทำไมทำไมต้องร้องไห้ขนาดนั้นกลัวมากเกินไปหรือเปล่าลิลลี่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอตกอยู่ในสภาวะที่กลัวมากครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่าผู้ช่วยได้บันทึกคลิปเอาไว้จนกระทั่งออกจากเครื่องแล้วถึงเห็นครับลิลลี่บอกว่าภาวะแพนิคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาแต่มันเป็นอาการทางจิตที่ร่างกายเนี่ยตอบสนองอย่างรุนแรงต่อสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยครับซึ่งคนที่ไม่เคยเผชิญด้วยตัวเองอาจจะไม่เข้าใจได้ยิ่งคนที่เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มาก่อนมันจะผวามากลิลลี่บอกว่าปกติเธอเนี่ยเป็นคนที่มีสติแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ดีครับแต่ว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์บนเครื่องบินที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อนทั้งๆที่เธอเนี่ยเดินทางบ่อยแต่ว่าครั้งนี้มันรุนแรงและยาวนานเกินกว่าที่เคยเจอมาและก็เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยลิลลี่บอกว่าเธอเนี่ยเข้าใจนะว่าทุกคนเนี่ยมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ความกลัวของแต่ละคนก็มีแบบไม่เท่ากันด้วยซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับการแสดงความเห็นแล้วก็ไม่เคยตอบโต้ใดๆมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้บางคอมเมนต์มันรุนแรงเกินไปจริงๆเธอจึงอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยใช้ความเข้าใจแล้วก็คิดให้ดีก่อนที่จะพิมพ์ครับเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันส่งผลมากกว่าที่คิดจริงๆลิลลี่บอกว่าเธอแค่อยากที่จะแชร์ประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะเตือนใจหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครก็ตามที่อาจจะเจอสถานการณ์คล้ายกันกับเธอนั่นเองครับพร้อมกับได้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ห่วงใยเธอมาด้วย